กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะฮะวันนี้นะครับตัวเกมนะครับปล่อย patch ใหม่ออกมานะครับนั่นคือกดเข้าไปนะครับนี่นี่นี่นะครับคุณจะเห็นเลยนะครับ Monk มาแล้วนะครับซึ่ง Monk นะครับมันมาคู่กับอีเวนต์ของมันนะครับคือถ้าใครเนี่ยยังไม่เปลี่ยน Monk นะครับคุณจะยังไม่ได้ของแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนเป็น Monk คุณจะมีของซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคราวนี้คำถามคือพี่ครับแล้วถ้าผมจะเปลี่ยน Monk แบบนี้คือผมต้อง create ตัวใหม่แล้วของจะเข้าตัวใหม่ใช่ไหมหรืออะไรยังไงนะครับถูกต้องนะครับแต่มันมี trick ครับสมมุติว่าใครที่แบบ ไม่อยากได้แบบไปเล่น Monk หรือแค่อยากลองนะครับแล้วอยากเอาของที่มันแถมซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับมันมีใบค้าแปดสิบให้ด้วยเอาเข้าตัววิธีการง่ายๆนะฮะให้คุณไปเปลี่ยนครับกดเนี่ยครับที่มันแจกฟรีครับ Job Change ครับบางคนบอกพี่ผมเปลี่ยนไปแล้วทำไงดีวะชีวิตนะฮะ ง่ายๆครับคุณทักไปหาเจน้ำนะครับใบเนี้ยมีขายนะครับอยู่ในราคา หนึ่งพัน แมวนะครับบอกเจน้ำว่าขอ e-pack เนี่ย e-pack เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวนางจัดให้คุณเองครับถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะอยู่ประมาณหกร้อยกว่าๆเกือบเจ็ดร้อยครับลองทักกันดูแล้วกันนะครับ rate มันเปลี่ยนได้ในแต่ละวันนะฮะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน Monk กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าของได้อะไรบ้างครับไปดูกันฮะ โอเคนะครับเมื่อคุณถอดของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ เราก็บอกว่านี่ต้องมีใบเปลี่ยนมีนั่นมีนู่นมีนี่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณกด confirm เพื่อเปลี่ยนไป เมื่อคุณกด confirm นะครับมันจะเข้าสู่ cutscene อะไรก็แล้วแต่เป็นการเปลี่ยนอาชีพของคุณนะครับนี่นะฮะโอ้โหเบ่งพลัง นะครับ คุณหรือคุณอุลตร้าแมนนะฮะ ไป login ใหม่ก็ได้ครับไปครับ เมื่อคุณ login เข้ามาเสร็จนะครับเดินออกมาก่อนนะครับเดินออกมาก่อนนะฮะออกมาดูก่อนนะครับสิ่งที่กดเข้าไปครับ special นะครับคุณกด Monk Bonus ครับนี่มันจะโผล่ขึ้นมาทั้งหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นจนถึงเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วคุณ transfer ไปนะ ของทั้งหมดนี้ครับคุณจะได้ทันทีนะครับคุณจะได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณได้แน่ๆครับถามว่าคุ้มไหม หนึ่งพัน แมวส่วนตัวพี่คิดว่าคุ้มนะ คิดว่าคุ้มนะครับเนี่ยแค่ใบการ์ดนะครับแค่ใบสุ่มนี่มีเฟืองทองมีนั่นมีนู่นมีนี่เลือกหกห้าอะไรอีกโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ transfer ไปแล้ว transfer กลับแค่นี้คุ้มนะครับคราวนี้จบไปสำหรับเรื่องคุ้มไม่คุ้มนะครับคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า Monk ต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อคุณรับตัวนี้ transfer มาแล้วนะครับคุณกดตรงนี้เลยครับนี่นี่นี่กด use by นะครับมันจะให้ของที่เป็นของ Monk มาเลยนะครับนี่ครับสี่ชิ้นนะฮะคุณใส่เข้าไปก่อนนะครับ equip เข้าไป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 นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skill Monk ที่คุณต้องเล่นนะครับ Monk มีสายไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับไปดูกันครับ คราวนี้เรามาดู skill การอัพนะครับว่าคุณต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับอย่างแรกนะครับตอนที่คุณเป็นอโคนะครับคุณอัพแค่นี้พอใช้แค่นี้จริงจังนะครับใช้แค่นี้ได้เลยนะครับในขณะถัดมานะครับพอคุณลงมานะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นของตอนที่คุณเป็น Monk แล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องอัพมีอะไรบ้างนะฮะ ถ้าใครนะครับที่ใช้วิธีการ transfer มาแล้วนะครับ สิ่งที่คุณไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับ คือเป็นพวกแบบ combo อะไรทั้งหลายแหละ คุณไม่ต้องกดให้มันเต็มก็ได้นะครับ แต่เวลาคุณจะใช้ตัวเนี้ยที่เป็นกิโยตินเนี่ยนะครับ คุณอัพทางผ่านขึ้นมาให้เต็มครับ ให้มันสามารถใช้อาชูล่าได้นะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่าอาชูล่านะ เราจะไม่เรียกว่าแบบกิโยติน first อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราติดกันว่าอาชูล่านะฮะ ไอตัวอาชูล่านะครับ ขึ้นให้ได้ครับ เป็น skill ของ Monk ที่คุณต้องใช้นะครับ เป็นทีทีเด็ดของเขานะครับ จากนั้นนะครับ คุณไล่อัพตามนี้ได้เลยครับ นี่จะเป็น requirement ขั้นต่ำนะครับ ที่คุณต้องใช้ skill ทั้งหมดทั้งมวลตอนคุณเป็น ตัวอาชูล่านะครับ คราวนี้เมื่อคุณเป็นแชมเปี้ยนนะครับ สิ่งที่คุณต้องอัพเลยนะ อย่างแรกครับ ขึ้นให้ได้ครับ skill นี้ครับ skill ปาลูกบอลนะครับปาลูกบอลจะเป็น skill หากินของคุณที่คุณต้องใช้เล่น Monk แบบตลอดไปและยาวนานนะครับ skill นี้นะครับค่อนข้างดีดีกว่า Soul Break ของ Assassin ด้วยนะครับ เหตุผลแรกคือใช้ เอส พี น้อยมากนะครับ อันที่ สอง Global Delay เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ Animation ของ Monk ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณไม่ต้องสนใจตัว Global Delay ของอาชีพนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะลด Global Delay ให้เหลือ ศูนย์จุดสาม ก็ตามติด Animation Skill อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิอยู่ดีนะครับ ในขณะที่ของ Ass เนี่ยคุณลดให้สุดยังไงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นคือ Animation Skill ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Monk จะทำ ดี พี เอส ตรงนี้ถ้าคุณบิวเป็นนะ มันจะดีมากๆ เผลอๆ อาจจะแรงกว่าพวกแอดที่เป็นสาย soul ที่บิวกันแบบของไม่แน่นด้วยซ้ำนะครับ แต่ Monk ต้องใช้ skill ทักษะในการเล่นที่สูงกว่า Assassin เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองดูนะครับสำหรับใครที่แบบคิดจะมาเล่น Monk นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่ง skill หากินของ Monk หรือ skill สร้างชื่อนะครับ skill นี้ครับ Ashura Strike นะครับ skill นี้เป็นหนึ่งหมัดสั่งตายนะครับ skill ที่สามารถส่งตาลกลับบ้านได้ถ้ามันไม่ตาลจ๋าจนเกินไปนะฮะ skill เนี้ยนะครับคือหลายคนเข้าใจว่า skill นี้จะเป็น skill ที่เอาไว้ในการแบบ last shot บอสได้นะครับ แบบนี้นะ ข้อจำกัดของอาชีพ Monk สำหรับเกมนี้ patch นี้นะครับ ตอนเลเวลแปดสิบ นี้นะครับ บอกตรงนี้ว่า Monk เนี่ย จะไม่สามารถ last shot บอสเหมือนเกมอื่นๆได้นะครับ เหตุผลคือด้วย mechanic ตอนเลเวลแปดสิบ นะครับบอสทุกตัวจะมี เอช พี Shield นะครับคำถามคืออะไรนะครับสำหรับ เอช พี Shield นะครับ เอช พี Shield เนี่ยหมายความว่า บอสเนี่ยจะถูกล็อกว่า ดี พี เอส ที่มันโดนคนอื่นตีอะต่อวิควรเป็นเท่าไหร่นะครับเช่นสมมุติว่าถ้าคุณปล่อยอาชูล่านะ คุณต่อยบอสตู้มเข้าไป สี่ ล้าน สมมุติ damage โชว์ขึ้นมา สี่ ล้านเลยนะ มันจะเข้าจริงแค่ประมาณ สอง ล้านครับ เพราะมันมี damage shield ครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณน่ะจะไม่สามารถทำการแบบ last shot บอสแบบเหลือเปอร์เซ็นต์แล้วกดแบบเนี้ยยากมากครับ ยากมากๆ เพราะมันถูกบล็อกด้วย ดี พี เอส ครับ แล้วคุณคิดดูนะ ทั้งเซิร์ฟมันตีกันครับ มันเอา damage มา cal ครับ เขาจะล็อกไม่ให้เลือดบอสลงไปมากกว่านั้นครับ มันจะทำการ nerf เป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนที่ตีเข้าไปครับฉะนั้นหมายความว่า ต่อให้คุณตีเข้าไปอะไรก็แล้วแต่มันถูกลดทอนด้วย damage shield ครับ เพราะฉะนั้นไอตัวอาชูล่านะครับ ใช้ได้ดีในกรณีที่สำหรับ PVP นะครับ แต่ถ้าคุณจะใช้อาชูล่านะครับ last shot บอสนะครับ หรือจะรีด DPS กับบอสนะครับ คุณต้องรอเลเวลเก้าสิบ เพราะตอนเลเวลเก้าสิบ ไอตัว mechanic ของบอส shield ตัวเนี้ยจะถูกปลดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาชูล่าถ้าคุณจะใช้ล่อบอสนะฮะ แนะนำว่าหลังเลเวลเก้าสิบ นะครับ เซตต่างๆของ Monk จะโผล่ขึ้นมาตอน เก้าสิบ ด้วย เดี๋ยวเราไปว่ากันที่เซตนะครับ แต่อาชูล่านั้นแบบนี้นะ ต่อยคนตายนะครับ ช่วงนี้ช่วง แปดสิบ นะครับ skill ที่คุณใช้หากินนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเป็น main เลยครับ เป็นตัวฟาร์มเป็น main main นะครับ แล้วส่วนตัวอาชูล่าคุณจะใช้คุณใช้ได้ครับ ใช้ในการตีบอสนู่นนี่นู่นนี่ได้ครับ มันรีด DPS ได้ค่อนข้างดีครับ damage มันแรงนะครับ แล้วคุณสามารถเอามาใช้ combo กับ skill นี้ได้นะครับคำถามคือ skill นี้คืออะไรวะพี่นะครับ skill นี้เป็นหนึ่ง skill ที่ปิดจุดอ่อนของ Monk เรื่อง mana ครับ ปกติแล้วเวลาคุณใช้อาชูล่านะ คุณต่อยไปตุ้มเดียวนะครับ mana คุณจะหมดนะครับ หลังจากนั้นครับให้คุณรอ สิบ วิครับ คุณรอ สิบ วิครับ ให้มาใช้ skill นี้นะครับ ไอ้ skill เนี้ยนะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ มันจะเด้ง mana กลับขึ้นมาให้คุณค่อนข้างเยอะครับ พี่ลองกดให้ max สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ ถ้าที่เลเวลสิบนะครับ ที่เลเวลสิบนะ เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาแบบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ภายใน สาม วิเลยครับ คือโคตรดีนะ โคตรดีเลยครับ ดีสุดๆเลยนะครับ มันจะทำให้คุณต่อยแล้วรีด DPS ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่หมายความว่าคุณต้องบิวสายอาชูล่ามาค่อนข้างแน่นนะครับ ย้ำนะ สายอาชูล่าคุณต้องบิวมาค่อนข้างแน่นนะครับ ถ้าคุณยังบิวไม่แน่นนะครับ แนะนำว่าไปใช้ตัว finger ก่อนนะครับ คือปาลูกบอลนะครับคำถามถัดมาเลยพี่ แล้วสาย combo เนี่ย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 ในคอมเนี่ยสมัยผมเล่นเนี่ยแบบแม่งมี Rising Tiger ต่อยแบบปัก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 ไม่ work เหรอนะครับ เอาตรงๆจากใจจากคนเคยเล่นเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เอาพูดตามตรงเลยเซิร์ฟเถื่อนอ่ะเคยเล่นนะฮะ ไอตัว combo เนี่ยนะครับ damage มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นครับ มันใช้ในการเก็บเลเวลให้คุณเนี่ยเปลี่ยนจาก Monk ขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนครับ แต่ตอนนี้พอคุณเป็นแชมเปี้ยนจากการ transfer ได้แล้วนะครับ คุณไม่ต้องอัพยังได้เลยครับ มันไม่ได้ใช้นะครับ อะไรที่มันเป็นทางผ่านก็ใช้แค่นั้นพอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับ skill main main มีแค่ สอง อย่างนะครับ คือคุณใช้แค่ปาลูกบอลนะครับ กับคุณใช้ตัวที่เป็น combo ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวอาชูล่าแค่นี้นะครับอาชูล่าเก็บคนนะครับ ส่วนฟาร์มมอนเก็บบอสนู่นนี่นู่นนี่ใช้ finger ไปนะครับ mana น้อยปาได้ไกลนะครับ แล้วก็ global delay น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ key key หัวใจของเขาครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องออฟแมวกันบ้างนะครับ หลังจากที่จบไอตัว skill ไปนะครับออฟแมวสิ่งที่คุณต้องตามหาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าคุณเน้นไปที่อาชูล่านะครับ ที่คุณต้องบิวเลยนะ จะเป็นตัวมารี damage ครับ เพราะอาชูล่าเป็นระยะใกล้นะครับ แล้วมันออกมาเป็น physical นะครับ เป็น damage มารีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มันออกมาเป็นที่คุณจะใช้พวกแบบยิงลูกบอลนะครับ คุณต้องใช้เป็น range ครับ ตัวเนี้ยจะเพิ่ม damage ให้คุณได้ดีนะครับ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณจะไม่สามารถสลับออฟแมวไปไปมามาแบบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะบิวไว้ที่ตรงไหนนะครับ อันเนี้ยคือปัญหาชีวิตที่แบบต้องคิดเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะครับ คราวนี้เรามาดูออฟอันถัดมานะครับ ออฟอันถัดมานะครับ เป็นตรงนี้นะครับ บนหัวนะครับ ออฟที่คุณเลือกเลยนะ ที่แบบเป็นอยู่แบบกึ่งกลางแล้วแบบมันดีๆหน่อยนะ มีอยู่แค่ประมาณสองออฟให้คุณใช้นะครับ อันที่หนึ่งเป็น PVP Damage ครับ หรือคุณจะใช้เป็น พี ATK ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น PVP ก็อาชูล่าต่อยคนนะครับ ต่อยมงต่อยบอลอะไรเงี้ยมันไม่ส่งผล คุณจะมาใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ กลางๆครับ ไม่สุดทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่เป็นกลางๆที่ไม่ว่าคุณจะหยิบไปใช้ไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าส่วนตัวแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็น dual ไปจะดีกว่าที่คุณจะไปแบบทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะอาชูล่ามันต่อยแรงอยู่แล้วครับ PVP อ่ะคุณเอาเขาลงได้หมัดเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่มองว่าไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องอัดขึ้น PVP อะไรขนาดนั้นนะครับ คุณใช้เนี่ย dual ตรงเนี้ยดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ได้ตีบอลได้ฟาร์ม แล้วก็ไปตีคนก็ยังได้ครับ ถัดมาเราดูเรื่องการ์ดกันนะครับ การ์ดที่ต้องใช้นะครับ การ์ดที่ต้องใช้เลยนะครับ ก็จะเหมือนอาชีพอื่นทั่วไปนะครับ อย่างแรกนำมาด้วยการ์ดขนาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยเผ่าเนี่ยครับ เช่นพวกการ์ดขนาดพวกเนี้ยนะครับ ใช้การ์ดขนาดเลยครับ จากนั้นตามมาด้วยการ์ดเผ่าทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยอย่างเป็นสตูปหรือว่าเป็นตีปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขนาดเผ่าธาตุถ้าไม่จำเป็นหลีกได้ให้หลีกนะครับ แต่ใส่ธาตุได้ไหมได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวแบบ damage amp เป็น skill เหมือนของ Wizard อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันส่งผลเหมือนกัน แต่แค่มันจะมี factor ตัวคูณที่น้อยกว่าอย่างคลิปที่พี่ทำให้ดูแล้วนะครับ เรื่องการคำนวณ damage อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คุณหาขนาดมาให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยตามมาด้วยเผ่านะครับ และธาตุถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยใส่เข้าไปนะครับ นี่คือลำดับการใช้นะฮะ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งการ์ดที่คนเล่น Monk ทุกคนต้องมีนะครับ คุณกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แรกนะครับ กดฟิโอนี่การ์ดนะครับ คุณดูตรงนี้นะครับ บางคนถามพี่ทำไมต้องมีวะ ในเมื่อ skill อาชูล่าพี่แม่งต่อยโดนชัวร์ๆไม่ใช่เหรอพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งเขียนเลยแม่งแบบไม่สนใจอะไรเลย แบบการันตี to hit อะพี่ ผมจะเอาฟิโอนี่มาทำไมครับพี่ เอามาทำมะเขืออะไรครับนะฮะ แบบนี้นะครับที่คุณจำเป็นต้องมีฟิโอนี่นะครับ เพราะหลังจากนี้ไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ตามเข้ามาติดๆนะครับ เป็นอาชีพที่ โอ พี ที่สุดในเกมนะครับ เป็นอาชีพที่ ดี พี เอส ดีที่สุดในเกมนะครับ เป็นอาชีพที่เอาตัวรอดดีที่สุดในเกมนะครับ เลือดเยอะที่สุดในเกมนะครับ และปกป้องตัวเองดีที่สุดในเกมนะครับ นั่นคืออาชีพ Crusade นะครับ เป็นอาชีพที่ โอ พี ที่สุดนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ มันก็ โอ พี ที่สุดในเกมนี้อยู่ดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาชีพนั้นมาเดี๋ยวว่ากันนะครับทำไมมัน โอ พี นะฮะ มันจะมี skill parry ครับ คือไอ้ skill parry ของมันเนี่ยคือมันเหมือน auto guard นะครับ มันเป็น skill คล้ายๆ auto guard ที่เราเรียกกันนะครับ เวลา Monk ต่อยโป้งเข้าไป auto guard แม่งเด้งครับ คือคุณต่อยโดน แต่ auto guard เด้งครับ แล้วมันจะทำให้ Monk อ่ะยืนเอ๋อครับ แล้วก็โดนพวก Paladin อ่ะสวนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีเลยครับคือฟิโอนี่ครับ เป็นการ์ดที่คุณเอาไว้แก้ทางพวก Crusade ดีมาก แต่ถ้าคุณไม่มีคุณจะโดน Crusade แก้ทางแล้วคุณจะตายนะครับ นี่คือหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หามาครับ หามาครับ ไม่ได้สนใจค่าฟรีครับ เราสนใจแค่แบบให้มัน negate parry คือยังไงก็ต้องเอาเข้านะฮะ เพราะฉะนั้นหาให้ได้ครับ ถ้าใครจะเล่น Monk ครับ คราวนี้เรามาดู status กันบ้างครับ ว่า status การเล่น Monk คุณต้องอัพแบบไหนนะครับ กดเข้าไปนะครับ status ที่คุณจะต้องเล่นนะครับ ถ้าคุณเล่นสายอาชูล่านะ พี่ให้แนะนำนะครับ อัพนี่เลยครับ strength นำครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่าที่ตามมาติดๆนะครับ ให้กดที่ int ครับ นี่คือค่าที่แนะนำให้ขึ้นนะครับอาชูล่าเวอร์ชันนี้ damage ตาม strength นะครับ แล้วเอา int เป็น factor นะครับ ซึ่ง int จะเป็นตัว factor ไปที่ mana แล้วเอา mana มาเป็น factor คูณ damage เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอา strength นำแล้ว int ตามนะครับ ไม่เหมือนใน พี ซี นะฮะ int นำเรา dex ตาเรา strength ตามนะครับ dex ไม่ต้องนะครับเวอร์ชันนี้ dex ไม่ต้องนะฮะ ต่อยยังไงก็โดนอยู่แล้วนะครับร่ายโคตรเร็วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนะฮะ นี่คือบิวที่ต้องใช้นะครับ คราวนี้ถัดมาถ้าสมมุติเวลาฟาร์มเปิดเซตที่ สอง ขึ้นมา แล้วบิวอะไรวะพี่นะครับ strength นำเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ ถัดมาที่ต้องบิวนะครับ กด dex ขึ้นมาคำถามคือกด dex ไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับ กดไปเรื่อยๆครับ จน variable cast time ของคุณตรงเนี้ยเป็น ร้อย ครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้คุณไล่ skill ให้เร็วที่สุดครับ เพราะคุณต้องใช้ปาบอลในการฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นกดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ใครมีการ์ดที่แบบพวกลดไล่จะใช้ก็ใช้ได้นะครับ จะเอามาใช้ก็ใช้ได้นะครับ อย่างวิเนี่ยใครย้ายมาเนี่ยอาจจะมาใช้ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับลดไล่อัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับทำก็ได้ให้คุณไล่ให้เร็วที่สุดนะครับ นี่คือหัวใจของ Monk เลยครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับว่าการ์ดไหนนะครับที่ที่เราแบบจะใช้นะครับ อาวุธบอกไปแล้วถูกไหมครับ คราวนี้เราดูการ์ดพวกประดับอะไรพวกนี้บ้างนะครับ การ์ดที่แนะนำใส่ประดับเลยนะครับ คุณจะใช้แมนติสก็ได้นะครับ แมนติสก็ดีนะครับ แมนติสมันบวก strength นะครับ แมนติสอยู่ไหนพี่จำได้พี่มีนะฮะ นี่นะครับแมนติสนะครับการ์ดของมันนะครับ มันจะบวก strength บวก พี ATK อะไรเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ แต่การ์ดที่พี่แนะนำให้ใช้จริง ๆ เลยนะครับ ใช้จริง ๆ จังๆเลยนะ เป็นใบนี้นะครับ เป็นใบนี้นะครับ นี่เป็น จี จี นะครับ จี จี เป็นการ์ดที่ all around มากกว่านะครับ บอกไปแล้วนะครับว่า stat การ cal สำคัญไม่สำคัญอะไรยังไงนะครับ บวก พี ATK อะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ได้ diff อะไรกันเยอะขนาดนั้น วิธีการ cal ก็บอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายไปมันนิดหน่อย แต่คุณใช้ จี จี คุณสวิตช์ได้ทุกอาชีพ ทุกอาชีพใช้ จี จี ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้บิวเป็น จี จี นะครับใบถัดมาที่จะต้องใช้นะครับคือไอฮอลองที่มีไซส์นะครับคุณต้องต่อยเขาให้โดนนะครับถ้าไม่มีฮอลองคุณจะเล่น PVP ได้ยากมากนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องมีนะครับนั่นคือการ์ดใบนี้นะครับสโมกี้นะครับอัพเลเวลสามได้อัพไปเลยนะครับคุณต้อง hiding ได้ครับ hiding เข้าไปต่อยนะครับคุณต้อง hiding เข้าไปต่อยอย่าคิดว่าจะ body reroll เข้าไปแล้วต่อยครับมันจึกจักเขาเห็นเขาก็สวนแล้วครับเขากดนู่นกดนี่บล็อกคุณได้นะครับอย่างที่บอก Monk เป็นอาชีพที่ต้องกิน step เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเล่นไงได้ครับให้คุณเล่นสบายแล้วชิวๆที่สุดนะฮะเล่นแบบนั้นเลยครับ อีกหนึ่งใบที่แนะนำนะครับอีกหนึ่งใบที่แนะนำนะครับคือการ์ดไข่ระเบิดนะฮะใบไหนวะพี่นะครับไถขึ้นมา ใบนี้ครับ Marine Sphere ถามว่าดียังไงนะครับ Marine Sphere เวลาใช้ Magnum Break นะครับมันจะเพิ่ม damage ให้ธาตุไฟด้วยนะครับเวลาคุณใช้ธาตุไฟคุณจะใช้ damage ธาตุไฟได้แรงขึ้นนี่คือผลของ skill Magnum Break นะครับปัญหาคือพี่เราใช้ทำไมวะนะครับอาชูล่าไม่มีผลจาก Magnum Break นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้อาชูล่า Magnum Break ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะฟาร์มแนะนำให้ใส่ตัว Marine Sphere เข้าไปนะครับมันจะรีด damage ธาตุไฟได้แรงขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาคุณสู้อะไรก็แล้วแต่สมมุติคุณอยากไปตีบอสเพราะอาชูล่าคุณยังไม่แรงนะครับคุณสามารถกินธาตุไฟนะครับพอคุณกินธาตุไฟแล้วนะครับตัว skill Finger ตัวนี้นะครับมันจะ deal damage เป็นธาตุที่คุณกินด้วยนะครับฉะนั้นมันจะเป็นอีกอันหนึ่งที่รีด damage ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับการ์ดไข่ระเบิดถ้ามีทำครับแต่ถ้าไม่มีไม่ซีเรียสครับเพราะเวลาฟาร์มคุณก็อาจจะต้องลดความแรงของมอนลงมาเอาให้แบบชุดเดียวตายครับประมาณนั้นลองตัดสินใจดูครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าใครเข้าใจ skill อะไรต่างๆของ Monk แล้วนะครับแล้ว Monk อาชูล่านะครับจะทำยังไงผมถึงจะรอดวะพี่นะครับคุณกดเพชรเข้าไปนะครับมีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวครับเป็นการ counter Monk ที่โคตรดีนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับบางคนเรียกกันว่าควายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไอมอนตัวเนี้ยนะครับมันจะดูด damage ครับที่คุณโดนอ่ะมาที่ตัวมันครับแล้วด้วย mechanic กลใดก็แล้วแต่ไม่รู้นะครับเซิร์ฟนอกเป็นแบบนี้หมดเลยครับเวลา Monk แม่งอาชูเข้าไปครับ damage อาชูอ่ะมันไปโผล่ที่ไอไอวัวหรือไอควายตัวเนี้ยแทนครับ คือไอบ้าเนี่ยแม่งตายแทนครับแล้วไอคนที่โดนอาชูอ่ะแม่งไม่ตายเว้ยนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ครับคือมันเขียนว่าแบบมันมันดูดอ่ะเออมันมันดูดอ่ะเป็นเวลาสิบวิครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยถามว่าเป็นอะไรที่ counter Monk ได้ค่อนข้างดีครับเวลาคุณเจอ Monk ใน PVP อะไรก็แล้วแต่ครับคุณเปิดวัวแม่งเลยครับแล้วคุณก็ซัด Monk ได้เลยนะครับ Monk จะถูกบังคับให้สวนครับ ถ้า step Monk ไม่ดีจริงๆอ่ะ Monk มันจะถูกบังคับต่อยสวนอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามันไม่สวนมันก็ตายอยู่ดีครับ เพราะเรามีวัว แล้วมันสวนเราไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการ counter Monk ที่โคตรง่ายครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกกันว่าถ้าคุณแบบอยากเล่น PVP จริงๆ อะไรจริงๆนะครับ แบบ สามสาม หรือ หนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ย Monk อ่ะจะเสียเปรียบครับ เพราะ Monk มันอาชูไม่ค่อยได้นะครับ แต่เวลากิววง guild war อะไรก็แล้วแต่นะครับ Monk จะได้เปรียบนะครับ เพราะมันนัวกันอยู่แล้วไอ้วกนี้ออกมาแป๊บเดียวมันก็ตายครับ Monk ก็สวนได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น guild war หรือคุณตีหินนะครับ Monk จำเป็นที่จะต้องมีนะครับ แต่ถ้า หนึ่งหนึ่ง กับ สามสาม นะครับ อันเนี้ยถ้าคุณชอบสองอีเวนต์แบบนั้น อันเนี้ยคุณต้องลองคิดดู เพราะมันมีสัตว์เลี้ยงเคาน์เตอร์คุณได้นะครับ แล้วถ้าคุณต่อยเขาไม่ตายเขาสวนคุณ Monk ตายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับว่าสิ่งที่ต้องมีถัดไปนะครับของ Monk คืออะไรนะครับ คุณกดเข้าไปที่เฟืองนะครับ กดไปที่เฟืองนะครับ ไปที่เฟืองนะครับ จากนั้นกดนี่นะครับ เลือกอะไรไปก็ได้ก่อนนะครับ เราเอามาลองรวมร่างกันดูก่อนนะครับ อ่ะ กดสีทองเลยนะครับ จบจบกันไปนะครับ กดปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย ได้อาชูล่ามาเฉยนะครับ ได้อาชูล่ามาเฉย พอไม่เล่นเนี่ยแจกเหลือเกินนะครับ เฟืองที่คุณต้องมีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่คุณต้องมีนะครับ คือเฟืองนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ มันจะทำให้คุณแบบอาชูล่าได้ทันทีครับ คือแบบ instant อะคือเวลาคุณกดอาชูล่าคุณไม่ไล่ครับ แล้วแม่งจะกลายเป็นอาชูล่าระยะไกลครับ คือคุณไม่ต้องเข้าไปถึงตัวครับ คุณต่อยโป้งแบบเจอหน้ากดโป้งก็ได้ครับอาชูล่าระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงจำเป็นต้องมีนะครับ อันถัดมานะครับอาชูล่าที่คุณ skill ที่คุณต้องใช้ต่อเลยนะครับ กดไปให้มันเด้งขึ้นมานะครับ เราไล่ลงมาดูนะครับ อันนี้ครับสำหรับทุกๆ sphere ที่คุณมีนะครับ คุณจะได้ damage เพิ่ม สิบห้า นะครับ เฟือง Awaken นะครับ เป็นอีกหนึ่งเฟืองที่จะทำให้คุณรีด damage ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยยังไงคุณก็ต้องใช้ครับ อีกหนึ่งเฟืองนะครับสำหรับสายอาชูล่านะครับ นั่นคือเฟืองนี้ครับ Phoenix Ash นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาคุณฆ่าเขาตายนะครับ คุณจะทำให้คุณรอดจากสถานการณ์ออกมาได้นะครับ มันเพิ่ม move speed ให้คุณนะครับ มันเพิ่มเลือดให้คุณนะครับ แล้วคุณก็เอาตัวรอดออกมาให้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอมันเสร็จปุ๊บมันจะ warp ออกนะครับ มันจะมี skill ครับ มันจะเป็น step ของ Monk เขาเลยครับ อาชูเสร็จ warp ออกนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ที่เน้นๆว่าต้องมีจริงๆนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับตัวอาชูล่าตัวนี้นะครับที่พี่บอกเนี่ยอาชูล่าแฟลตนะครับที่จะให้คุณแบบกดอาชูล่าทันทีไม่ต้องไล่แล้วมันเป็นระยะไกลนะครับ อันเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดู item ของ Monk กันบ้างนะครับ Monk จะมี item สองชิ้นหลักๆนะครับที่ใช้ในการหากินเลยนะครับ อันแรกนะครับมือ Berserk นะครับมันจะเป็น skill นะครับหรือเป็นมือที่ทำให้คุณเนี่ยปาบอลได้แรงขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับใช้ในการฟาร์มหรือใช้ในการล่าบอสช่วงแรกก็ได้นะครับแต่หลังจากนั้นที่คุณแบบบิวมาเป็นทางสายอาชูล่าเต็มตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกมันมันไม่ควรบิวหรอกนะฮะมันควรจะสลับไปสลับมานะครับแต่ปัญหาของ Monk มันอยู่ตรงนี้ครับมันสลับแล้วมันเสียค่าย้ายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องคิดดี นะฮะว่าจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับบางคนอาจจะแบบใช้ของอาชูไปนะครับแล้วก็ปาบอลนู่นนี่ก็คือแบบไม่ต้องตีบวกก็ได้ก็ปาได้อยู่นะฮะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันมีอยู่แค่สองอย่างนะครับลองสลับไปสลับมาครับตัดสินใจดูดีแล้วกันครับว่าคุณจะใช้อันไหนในการทำอะไรนะครับฉะนั้นหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของมองก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ